ก็เปลี่ยนเกรงใจเกรงใจเขาเราลำบาก นั่นมึงแหละลูกกูนั่งอาจารย์ณรงค์พอกาแควเม็ดก็รุงทุกคืน เกรงใจเขาเราลำบากกัน อ่ะไปนั่งในบุญแก้วพอเทวดาครับ ผมข้อโตแล้วกับผมลืมนึกว่าข้อหลับอีแหงครับ ไอ้เรื่องขาดสตินี่แหละดาราวารินไปโคหนึ่งแล้ว ข้ออนุญาตนะครับ ให้ผมเปลี่ยนกับกลัวไปเป็นมีดปลาครูกับเออ มันลำบากจริงๆมนุษย์เอาอนุญาตให้เปลี่ยนแต่คราวนี้คิดได้ดีนะ เป็นคราวนี้ไม่เปลี่ยนแล้วนะเป็นแล้วเป็นเลยครับขอบคุณตะวันแล้วได้ตรงเมตตา อาจจะเปลี่ยนเป็นอะไร ยกเลิกไม่ต้องเป็นมีดพระเป็นอะไร พอเจ้ามือตรงคืนมาโรยแตงในเหลาได้คู่กันนี่ เป็นอะไรดีน้องเปียกตัดสมมติว่า เราไปเป็นผ้าเข้ามาตาย เพื่อ เกิดมาเป็นผ้าขาวมา อนิจจาผ้าขาวมาสารพัดเช็ด พอหนังเนื้อแตก พอหนังเนื้อเล็ด เอาผ้าขาวมามาเช็ดเช็ดเช็ด นอนกลางคืนถูกเหี่ยวใจป้า จับได้ปลาเข้ามาก็ต้องเอาข้าวมาเช็ด นอนกลางคืนเป็นวัดหมูเกล็ด เช็ดนะกับปลาเข้ามา ร้อยแปดพันเก้าเท้าใจไม่ว่าไอ้ไรไอ้ไรไอ้ไร เจ็ดกับปลาเข้ามาเข้ามาเข้ามาตาระบาดเจ็บอ้อ มันเจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่กลางหัวใจ ข้างซ้าย แต่ยังหายใจอยู่ได้ ไม่ตาย แต่มันทรมานปะ เพราะฉะนั้นคิดดูให้ดีที่นั่น สำคัญป้าเข้ามามันสารพัดสารพัดแชะ อ่ะเป็นไม่ได้ฉันจะตั้งให้เดี๋ยวจะกับตันตันกับผมเนี่ยกดดันเดี๋ยวผมมีตายอยู่เนี่ยนี่ เป็นอะไรอ่ะเออผมตัดสินใจแล้วไม่เปลี่ยนเลยนะครับเป็นอะไรผมก็เป็นดอกขี้เหล็กครับ เป็นอะไรนะดอกขี้เหล็ก เป็นดอกขี้เหล็กครับทำไมผมเชื่อเป็นไม้ประดับธรรมชาติขี้เหล็กฝนตกแจ๊กๆขี้เหล็กออกดอกบานคล่อง แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆดีมาก นับแต่วันพรุ่งนี้จะได้เป็นดอกขี้เหล็กขอบคุณตะวันนะครับน้องเปียกเป็นเปล่าแต่น้องไปแกงแห้งเดียวกัน มึงเป็นไรวะดอกขี้เหล็กอ่ะ ก็เป็นดอกขี้เหล็กเป็นมีดพร้าดีกว่าหาได้หลังเหลา มีดพร้าเขาหลับ มันร้อนแต่ดอกขี้เหล็กตู้แดดใครไปกลางร้อนไหมมึง แต่มึงอย่าลืมดอกขี้เหล็กก็กินในยามไม่มีอาหารกิน พวกไปฮักมาให้เมียรูด เพื่อแกล้ง แค่นี้คนยิ่งเงินมือติดนะรูดนั้นมึงคิดแรกคำว่ารูดผู้ชายเราต้องลี่เลี้ยง อย่าให้เขารูด เกลียวปึ๊ด รูดตั้งแต่โคนขึ้นปลายพอตึงปลายแล้วบิดเกลียวปึ๊ด พอรูดเสร็จใส่หม้อแล้วต้มพอต้มเสร็จแล้วไม่ใช่แต่นายร้อนติ้มปนกับเครื่องแกงโอ้ยตั้งพริกขี้หนูตั้งพริกไทยเก้ากรีบเก้าดอกตายโห้งแล้วเหล่าคู่กัน ก็เปลี่ยนดักแกไม่ให้เปลี่ยนเกรงใจเขาเราลำบาก พอเทวดาครับผมลืมไปนั่งไป ดอกขี้เหล็กเปลี่ยนไม่ได้แล้ว เวรแล้วอ่านายเปียกเข้ามา พูดมากเป็นอะไรเรากลัวไอ้เสียชื่อตึงจำหนักเหลือเกิน เพราะเทวดากับคนเราที่เป็นสิ่งใดไม่สำคัญหรอก แต่เป็นแล้วให้ผู้อื่นก็ได้พลอยรับสุขเออ บางทีผู้ที่รับสุข ไม่ใช่ก็คิดถึงเรา เป็นอะไรอ่ะ พอเทวดาลองแล้วพัดลมมันให้ความเย็นเพื่อนแต่ตัวพัดลมร้อนแป๊บๆไม่ใช่เคยเคยเอาพัดลมไปอาบน้ำเออไม่ต้องสอนเทวดาแล้ว อยากจะเป็นอะไร ผมก็เป็นอ่องสุขาในงานใหญ่ๆบางทีคนเที่ยวกันเป็นหมื่นคนแต่อ่องสุขามีก็ให้ร้อยอ่องไปแย่งชิงกันเออดีมากดีมาก ยอมให้ตัวเองสกปรกให้คนอื่นอยู่สุขสบายช่างมันแหละ นายบุญแก้วเป็นดอกขี้เหล็กนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้นายเปียกไปเป็นน้องสุขาในงานใหญ่ๆโตๆนะขอบคุณสวรรค์นะ นั่นแหละก็เป็นแบบนั้น ว่ามึงอีจาลาดไปเป็นอ่องสุขาให้เพื่อนใต้ตุกใจมิ่นตายโห้ง กูยอมรับมิ่นจริงแต่ว่ากูแลลุดมึงเชื่อไหม เกิดวงดนตรีมาเฮ้ยหยุด คิดว่ามึงไปช่วยมนุษย์ยังมีความอุบาทอยู่ลึกๆนะ มึงจะไปดูก็เลยเพราะเทวดากับนี่ถ้าเป็นมนุษย์ผมไม่ต้อนคำพูดนั่น ผมแลจริงแต่แลด้วยความห่วงใยเหมือนหม้อแลตุกส่วนในอวัยวะผู้ป่วยก็แลเพื่อให้อ้ายป่วย พ่อแม่แลลูกด้วยความสงสารนี่ผมแลเขาก็เขาหนุ่งกางเกงใต้ได้ก็เอาเลยผมว่าอะไร ผมไม่ได้คิดอะไรดีเออขอโทษนะไม่เลิกว่า แต่ยกเลิกหมดนายพูนแก้วก็ไม่ต้องเป็นดอกขี้เหล็กนายเปียกก็ไม่ต้องเป็นน้องสุขาแต่ให้ติดตามผู้ รับใช้ผู้มีบุญที่จะเจอสอนไม่ไปไม่ได้นะสวรรค์รู้ทั้งนั้น ได้ยินแล้วยังครับ นมัสการลาท่านอาจารย์ขอบคุณและท่านเทวดาไม่ไปไม่ได้นะสวรรค์รู้คนเรามนุษย์ไม่เห็นแต่ฟ้าดินมีตานะ อื้อ พ่อเทวดาครับใส่รองเท้าผิดไปข้างหนึ่งแล้วใส่รองเท้าอาจารย์ขึ้นวันแล้วเออผิดข้างแล้วไหนของเราทั้งคู่เห็นว่ารู้แล้วครับทำไรโอ้ยบ้าเนี่ยมันเดี๋ยวทำให้เชื่อชื่อ ฉันที่ปิดสำนักเนี่ยรู้ความโลภ ไปและติดตามสงสารดาราวารินไปรับใช้ผู้มีบุญ ขอบใจน้องเปียกเออปีล่วงตุกหยอกเหลือเหลืองดอกขี้เล็ก อย่าท้าแต่ขอบใจดีเราเป็นนี่อยู่แปดร้อยก็ลุดกันโอ้คนเรื่องคนเรื่อง แล้วจากวัดว่าพยายามติดตามสอน ลงลุมดอน สืบไม่รู้ ว่าอยู่ไหน พยายามแล้วติดตามก้าวแนวไพลตั้งกาไตโยธา โอ้แล้วด้วยเวลานั้นไม่คอ โอ้ด้วยเวลา แล้วนั้นไม่คอ มันเป็นสาระนิยายของหนังตะลุงก็จริงครับพี่น้องแต่เป็นสัจธรรม โลภมากลาภมักหาย องค์พระศาสดาท่านสอนเอาไว้คำว่าโลภคือการได้ธรรมะ การได้ทรัพย์สินที่ผิดธรรมะ ผิดกฎหมาย ทรัพย์สินจะมากจะน้อยก็ถือว่าโลภ แต่ถ้ามนุษย์มีทรัพย์สินด้วยความเพียรพยายาม ไม่ผิดธรรมะไม่ผิดกฎหมายจำนวน ทรัพย์สินจะมากมายแค่ไหนก็ไม่ถือว่าโลภ ดาราวารินไม่เคารพกฎกติกาไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ ถูกสวรรค์ลงโทษไปแล้ว เราย้อนนิยาย มายังไฟอุเจนีเจ้ บุรี ทุกตนนี้แสนมนหมอง มันได้เกิดเหตุแล้วเป็ดไปในภารา นี่น้องนี้ที่เราได้ปกครอง สุดมนมองพอมารายมันบุกมาทำลายคน ปีละครั้ง ที่อยากไรไม้ทำลายชาติเรามีสามารถจะลวงรู้ กระตูพ้น พี่เป็นองค์ราชาก็เหมือนบิดอนมารดา ออกของประชาชนมันเกิดพ้นมานั่งคิด จิตมีสบาย อยากประกาศ ห้าองค์รัชทายาท ที่มาจากนอกราชบัลลังก์ พี่คิดอยากประกาศเพื่องารัตยา ผู้ที่มาจากนอกราชบัลลังก์ใครสามารถปราบมารัง เวียงวังจะมอบมา เออนี่ ฉันคิดอยู่ตลอดเวลา นับตั้งแต่เราทั้งสองได้เป็นผู้บริหารในพระมหานครอุเจนี มันเหมือนทุกกรรมทำอะไรกันเอาไว้แต่ชาติปางก่อนพวกยักษ์มารที่เราไม่รู้ถิ่นฐานบ้านช่อง มันเข้ามาอาละวาด สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน แต่ทูลกระหม่อมก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะออกไปช่วยเหลือทุกครั้งจนพวกยักษ์พวกมันมันกลับที่มันกลับมันได้สิ่งที่ มันได้ในสิ่งที่มันต้องการต่างหาก นี้ปีที่สิบเก้าแล้ววันของ ความเดือดร้อนมันใกล้เข้ามาทุกขณะ ฉันคิดว่าเหนือฟ้ามันมีฟ้า เหนือคนที่มีสติปัญญาต้องมีผู้ที่มีความสามารถ เราเปิดโอกาสให้คนที่มีสติปัญญาสามารถมาช่วยชาติบ้านเมือง ผมฉันขออนุโมทนาสาธุขอให้มันมีเถอะเออนี่นายโถ โดยกล่าวโดยกระหม่อมขอเดชะ กราบถวายบังคม ต่อพระองค์ทั้งสอง ตอนนี้พี่น้องประชาชนกำลังเตรียมอพยพลบหลีหนีไป เขาไปไหนนะโถเออนี้ยักษ์ครับ พวกยักษ์นี่มันเข้ามาตอนไหน เอาแน่นอนไม่ได้ว่ายักษ์เข้ามาตอนไหนทำไมอ่ะบางครั้งพวกยักษ์มันมากันเองบางที่มาปลอมเจ้ามือ บางที่มาปลอมคนแท่ง ใครอ่ะพวกยักษ์ครับ มันยักษ์ยังไง โอ้ไม่ใช่ดูยักษ์กเล็กคนเดือง ไอ้ยักษ์ที่เข้ามาอาละวาดเข่นฆ่าพี่น้องประชาชนนี่มันจะมาในยามค่ำคืน เพราะมันดวงตาเห็นในความมืด โอ้น่าสงสารขอรับ พี่น้องหนีไปไหนก็ไม่พ้น นั้นนายโถนำเรื่องนี้ออกสู่หน่วยประชาสัมพันธ์ ใครสามารถเอาชนะยักษ์มารใช้กองกำลังเราสนับสนุนถ้าสู้ ชนะเรายินดีจะยก ราชบัลลังก์ฝากชีวิตไว้แค่วันตาย นั่นกล่าวกระหม่อมเนี่ยขอทูลลาครับ บรมวังสั่งความไปตามคิด ใครพิชิต ชนะมันรายไม่ว่าได้กรุงศรี โทออกข้าวเล่าความ ตามรับสั่งเจ้าตานี ฝีมือดีให้มาเพื่อว่าจะได้เป็นราชัน นี่แหละคนเราก็ว่าแล้วไอ้เรื่องโชควาสนานี่มันทำกันได้กันดีโทกันไก่เดินพูดก็ไม่ได้คนไก่ตก แต่มันต้องใจบทใจกรอนในการที่ประกาศนั้น โฆษณา โฆษณา โลกในปัจจุบันมันทันสมัยไม่ว่าไปไหนมาไหน ป้ายเล็กป้ายใหญ่ เห็นโฆษณา ดูทีวีฟังวิทยุมันมัน พอถึงตอนสำคัญก็ก็ตัดไปโฆษณา นั่งตะลุงเต่งกรุงเต่งโบง พี่น้องมาแลนั่งโรงโถก็โฆษณา โอ้ ยโอ้ ย ขอบคุณแฟนแฟน อุตส่าห์มานั่ง มาเชียร์นั่ง มาร่วม จะลองศรัทธา วันนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาคมขอบคุณครับผม ยังไม่หนีหน้า งานทำบุญอายุ วัฒนมงคล รวมสร้างกุศล ในวัดในวา พระอาจารย์ประกอบ ทิตาสีโล พี่น้องกะโร ญาติวงศาโทษจากเวียงวัง ออกข่าว เป็นเรื่องเป็นราวที่อยากมันจะเข้ามา พี่น้องครับโทขอบคุณเหลือแสน จากดินแดนมาถึงจังหวัดสงขลา ขอบคุณแม่ครัวแม่เอ้ยที่ครัวที่แกงอร่อยอย่างแรง เลี้ยงข้าวเลี้ยงปลา วันนี้มันร้อยปลาตอดไม่รู้ปลาไร ในพุ่งปอบแต่ไก่โตจอบจะนักนะ พี่น้อง มาคืนนี้วันที่ยี่สิบสี่ไอ้สุขสันต์นั้นซา บารมีพระเดชพระคุณท่าน พระอาจารย์พระครู อรุณวิริยา นุศาสตร์โทขอประกาศขอบุญวาสนา อาจารย์ประกอบและท่านพระอาจารย์แพทย์อาจารย์ชุ่ม ทั้งคนสาวคนหนุ่ม ให้มีวาสนาสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดให้มีเพชรให้มีทอง ให้พี่น้องเจริญก้าวหน้า ขออย่างนั้นมันขึ้นโลร้อยสองร้อย ให้ได้เป็นเศรษฐีมั่งมีกันแล้วพี่น้องนะ ไปไหนมาไหนให้ปลอดภัยกันทุกคน จะเป็นจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์ปลอดภัยทุกเวลา พ่อค้าแม่ขายก็ขอให้ได้กำไร ทุกใจ เงินทองยังน้องมา คืนนี้โตขอบพระคุณจริงๆพี่น้องใจยิ่งคนเอ๋ยอย่าเพิ่งตอกคนคนนะ ออก จากวัง บอกข่าวเล่าเรื่องราวตามรับสั่ง ไปปราบมารเพื่อได้เป็นราชา ขอให้พี่น้อง สุขีขอให้มั่งให้มี โชคดีปีใหม่นะโอ้ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ ทุกทุกท่าน ทั้งลูกทั้งหลาน ที่ร่วมกันมานาจันนาแก้วนาแกล้วนาตันนาปันนารุนลุกหนุนลุงตรง นาคงจิตมา มากมายแม่เอ้ยนับไม่วาดไม่ไหว มีมามีไม้นับไม่วาดไม่ไหว ไม่รู้ว่าใครต่อใครขอให้โชคดีมีชัยตะวีมีใจ ใจ โย ขอบคุณเสียงปรบมือไก่ปรบมือไอ้โต๊ะตอนเดี๋ยวนี้ไอ้โต๊ะรำไอ้โต๊ะด้วยแม่เอ้ยปอบตังสิบบาท โอ้ไม่ใช่คว้าโซดาตาได้แล้วขอบคุณมากครับ พยายามแล้วบอกก้าวเรามาทุกที เจ้าตานีรับสั่งวันนี้จากวังใหญ่ ห้าคนดีปราบมารา ก็ในเวียงใจตั้งกาไตโยธา อ๋อนี่ใหญ่ข้างหน้านั้นยังยาว นี่ใหญ่ข้างหน้านั้นยังยาว หนุ่ยนะเราทำได้เกมกีฬาแต่โจกอำนาจวาสนา บางครานึกแล้วนะแข่งขัน เมื่อต้นปีปอเก้า ประชุมในอโยธยา ด้วยรับสั่งองค์ราชันสิ่งสำคัญ พระองค์ขาดรัฐทายาทครองวัง มอบหน้าที่ข้าราชบริพาร ที่รวมบริหารในอาณาจักรยินดีนัก เมื่อพระองค์นี้ทรงรับสั่ง ห้าบุคคล คัดเลือกเป็นรัฐทายาทไปครองวังพอมานั่งพินิจ พิจารณา ออตาคนของเราดีมี ความสามารถ แล้วนะนะ ถ้าเกิดคนของเราดี มีความสามารถจะนาคาด และรับรองได้ครองประมา เออขอบใจทุกคนนะ ที่เข้ามาตามเวลานัดหมาย